วิธีการทั้งหมดที่เกิดขึ้นในสนามนะครับ นักเตะเชลซี ตัวจริงที่ออกมาก็ไม่มีดิเอโก้คอสตายืนในตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้านะครับใช้ โลอิกเรมี่ลงเล่นแทนเพราะว่าคอสตานั้นเจ็บจากการซ้อมเมื่อวาน
การจัดทัพ 11 คนแรกของโชเซ่ มูรินโญ่วันนี้นะครับก็เหมือนจะ ทดลองนักเตะเยาวชนเป็นส่วนใหญ่นะครับเพราะว่ามี 4 นักเตะตัวหลักจากทีมชุดใหญ่เท่านั้นนะครับที่ลงเป็น 11 คนแรกได้เรียงไปตั้งแต่ตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับวันนี้ปีเตอร์เช็คลง
ฉลองแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับ ที่ประเทศไทยเป็นที่แรก ทบทวนกันอีกครั้งนะครับเสียตัวจริงของทีมไทยแลนด์ออลสตาร์แดงดาธนาสิทธิ์ศิริพลาและเอกชัยสำเรครับ
ส่วนทางฝั่งของเชลซีนะครับปีเตอร์เช็คลงเฝ้าเสาแนวรับจากขวา
ยอดโค้ชนะครับ มีโอกาสได้เห็นเขามานั่งทำงานที่ไทยในเกมไทยนะครับทั้งหมด เกมเริ่มแล้วครับ
เริ่มเกม ครับเป็นฝั่งเชลซีที่เริ่มเขี่ยก่อนนะครับ บอลอยู่ที่บรานิสลาฟ อิวานโนวิชครับ
นาทีที่ 13 ของเกมครับเชลซี บุกเน้นๆเพียงแค่ 2-3 จังหวะนะครับ ได้ประตูขึ้นนำทันที
โอกาสยิงตรงกรอบครั้งแรกของเชลซีนะครับขึ้นนำ1-0 ทันทีจากโดมินิค โซลันเก้อายุเพียงแค่ 17 ปีเท่านั้นนะครับแล้วก็มีดีกรีเป็นนักเตะยอดเยี่ยมยูฟ่ายูธลีกแล้วก็ดาวซันโวนะครับซัดไป 12 ประตู จังหวะเปิดขึ้นเกมมาทางขวานะครับโอล่าไอน่าเปิดไป แนวรับของไทยแลนด์ออลสตาร์สกัดกันไม่ดีนะครับสุดท้ายโซลันเก้สำเร็จโทษเข้าไป 1-0 ครับสำหรับเชลซี ช่วงหลัง